สวัสดีครับผมเฟรนจาก He-Ro Reptile นะครับวันนี้นะครับเฟรนจะมาแนะนำวิธีการเตรียมงูเข้าผสมกันนะครับก็คือพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นั่นเองฝั่งนี้นะครับจะเป็น rack ของแม่พันธุ์นะแล้วก็ฝั่งนี้เป็น rack ของพ่อพันธุ์นะครับก็คือตอนนี้เราอยู่ในห้องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเฟรนนั่นเองเป็นห้องงูห้องเล็กห้องเก่านะครับสำหรับพ่อพันธุ์นะครับอายุขั้นพร้อมผสมขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่1ปีขึ้นไปนะครับก็คือตอนนี้เป็นปี22เพราะฉะนั้นงูที่จะพร้อมเนี่ยต้องเป็นปี21ลงมานะครับส่วนน้ำหนักเนี่ย จะเป็นน้ำหนัก700กรัมนะครับ ขึ้นไปนะครับ700 กรัมน่าจะประมาณไหนประมาณนี้นะครับ700 กรัม นี่ทรงๆประมาณนี้ผอมๆเพียวๆหน่อย นะครับตัวนี้เป็น JI Mo Pastel YB นะครับตัวผู้ที่จะใช้ในปีนี้ ชั่งน้ำหนักให้ดูฮึบ นี่นะครับ730 กรัมนี่แหละครับเป็นน้ำหนักขั้นต่ำนะครับของตัวผู้ถามว่าเอ้ยแล้วถ้าผู้หนักกว่านี้ล่ะผสมได้เปล่าผสมได้นะครับตัวผู้เนี่ยน้ำหนักเยอะได้แต่ว่าไม่ใช่อ้วนนะใช่อย่างเช่นตัว นี้ นะครับตัวนี้ก็เป็น JI นะครับยีนเดี่ยวๆเลยเป็นตัวนี้เป็นตัวพ่อของตัว Grand Champion นะครับ ใครยังไม่เคยเห็น Grand Champion เดี๋ยวเป็นจะมีคลิปแยกให้นะครับ ก็จะอวด JI ที่บ้านเฟนเลยครับแล้วก็อวด Grand Champion ด้วยนะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นงูปี19นะครับหนักประมาณ โล2แล้ว แต่บอกเลยว่าอันนี้จ่ายลูกดีมากเห็นแบบเฮ้ยเฟนงูโล2มันอ้วนไหมไม่อ้วนดูดิอ้วนตรงไหน ผอมจะตายทรงมันยาวนะแต่ถ้างูปี21แล้วหนักโล2โล3เนี่ยอาจจะอ้วนไปหน่อยดูโครงสร้างงูด้วยนะครับถ้างูปีแบบ 2-3 ปีแล้วก็โล2โล3ไม่เป็นไรนะครับ โอเคแน่นอน โอเค แล้วก็มากันที่ตัวเมีย นะครับขั้นต่ำก็คือ2ปีนะครับ2ปีประมาณไหนเอ่ย2ปีก็คือในปี22แปลว่างูที่จะพร้อมผสมตัวเมียคือปี20นะครับปี20นะครับแล้วก็น้ำหนักขอเป็นสักประมาณโล2ขึ้นไป นะครับโล2โล3ประมาณนี้ คือช่วงเริ่มผสมอะโล2ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็กินต่ออยู่ดี ใช่เดี๋ยวเพื่อนจะยกตัวอย่างงูที่ยังไม่พร้อมก่อนนะครับ ขอยืมอุปกรณ์ก่อนนิดนึง เจาะเข้าไปลูกเก่งมาก ตัวนี้นะครับเป็นงูปี20นะครับที่น้ำหนักยังขาดอีกนิดนึงตัวเนี้ย หนักเท่าไหร่เดี๋ยวมาลองดูพร้อมกันเลยนี่เป็น Pastel YB นะครับมีพิกเซลตรงนี้ด้วย หนักเท่าไหร่ละลูกดูสิ หนัก 1,080 นะครับ ก็จะมีคนคำถามว่าอ้าวเฟนน้ำหนักยังไม่ถึงอย่างนี้ผสมได้เปล่า ก็เฟนต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสมมุติในกรณีอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแม่พันธุ์ที่บางทีแบบเราไม่ซีเรียสมากเราก็เป็นผสมปีหน้าเลยแต่อย่างเงี้ยพูดตรงว่าเฟนอยากใช้อยากผสมเขาเฟนจะใช้วิธีว่าตอนนี้ยังไม่เข้าผสมตอนนี้คือเฟนถ่ายวันที่ประมาณกลางๆเดือน10กลางเดือนตุลานะครับจริงๆเฟนอาจจะเริ่มเข้าผสมประมาณปลายตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกาทีเนี้ยตัวนี้ยังไม่พร้อมทำไงขุนเขาไปก่อนครับขุนไปก่อนพฤศจิกาไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเราไปผสมธันวาได้หรือต้นมกราก็ยังทันนะครับ ขุนก็สักโล2โล3ขึ้นไปเงี้ยค่อยเริ่มผสมตอนนั้นแบบปลายธันวาก็ทันนะแบบไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ทันอ่ะแบบต้องเว้นเลยหรือเปล่าบางคนมีแม่พันธุ์เยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เป็นไรขุนไปก่อนแล้วค่อยไปเริ่มผสมทันตัวผู้เหมือนกันนะตัวผู้น้ำหนักไม่ถึงอย่างเงี้ยเราขุนไปก่อนแล้วเราค่อยไปเริ่มเข้าผสมตอนช่วงปลายธันวาก็ทันเพราะหน้าผสมจริงๆแล้วครับมันจะผสมอยู่ประมาณพฤศจิถึงกุมภาเลยยังมีเวลาเยอะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มา เรามาดูตัวเมียที่ไม่พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเมียที่พร้อมบ้างดีกว่า นี่แล้วกันนี้น่าจะพร้อมอยู่ พร้อมไหมลูก ทำพ่อขายขี้หน้านะ มา สังเกตที่เฟนอลใช้ชู่ป้องนะครับเพราะว่าห้องนี้เฟนไม่ค่อยจับนะน่ะเนี่ยโล3 70กำลังดีเพราะอย่างเงี้ยพอเขากินไปตอนช่วงผสมอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะไปจบอยู่ประมาณโล6โล6โล7แล้วก็ไข่ แล้วพอไข่ลงมาก็เหลือประมาณ900 1,100เหมือนเดิม ใช่แล้วค่อยขุดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยกำลังสวย เนี่ยขุดให้น้ำหนักประมาณนี้กำลังสวยนี่นะครับ ก็ทรงก็จะประมาณนี้ไม่ได้อ้วนมากเกินไปไม่ได้อะไรเกินไปน้ำหนักกำลังสวยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูตัวบิ๊กๆใหญ่ๆบ้าง เอาเน้นนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ อย่างตัวเมื่อกี้เป็นพาสเทลปี20นะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็น cinnamon ปี14นี่ก็คือปีเขาค่อนข้างที่จะลึกเลยสังเกตว่างูโครงสร้างเขาจะใหญ่มาก แน่นๆเลยนี่ขนาดเพิ่งลอกคราบด้วยนะครับน่าจะแน่นๆหน่อยตัวนี้ เทียบกับแขน นี่เกือบเท่าแขนไปเลย เห็นไหม โครงสร้างใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกัน2โล180 2โล1 2โล2ประมาณนี้ แต่นี้ก็ไม่ถือว่าอ้วนนะครับ2โลแต่ไม่ถือว่าอ้วนนะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างงูอ้วนให้ดูด้วย นะครับนี่คือเขากำลังแบบหุ่นดีนะแบบโอเคเลยให้ไข่ดีด้วยตัวนี้ปีที่แล้วให้ไข่9ฟอง ว้าวมากตัวนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวหนึ่งอันนี้เป็นปี20แต่ว่าใหญ่เหมือนกัน สังเกตว่าเนี้ยเริ่มอ้วน สังเกตว่าซินนามอนเมื่อกี้ลำตัวช่วงลำตัวเขาจะยาว แต่ตัวเนี้ยจะไม่ได้ยาวเท่าหรือเปล่าไม่รู้แต่มันแน่น เนี่ยเทียบกับแขนผมเห็นป่าวะ เนี่ยมันจะดูพองๆนะครับ ว่าจับมันจะแข็งๆหน่อยมันจะสั้นกว่าปะ นิดหนึ่งสั้นกว่านิดหนึ่ง อันนี้เป็น Butter Enchi ปี20ให้ดูน้ำหนัก โอ้2 โล 3เหรอ ลูก ทำไมหนูตัวอ้วนจัง จำได้ว่าชั่งล่าสุดเพิ่งจะโล9เองนะ บ้าไปแล้วขออีกทีสิจะชั่งเสียหรือเปล่า เฮ้ยจริงด้วยว่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ หนูอ๋อไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเบิ้ลไปสองเบิ้ลไปสองตัว
ดูตูดเลยดูชัดมาก
อาจจะเบิ้ลหนูเบิ้ลไปสองตัวใช่ไหมหรือยังไม่อึเนาะโอ้โหตัวใหญ่มาก ตกใจอันนี้ไม่ได้แกล้งเพราะว่าไม่ได้ชั่ง ว้าวใหญ่มาก เฮ้ยงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างกินเยอะนะครับชอบเบิ้ลไอ้พวกชอบเบิ้ลเนี่ยจะตัวใหญ่หน่อย อันนี้ยังเห็นปะไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่ ตัวแน่นบัก ดูตัวแน่นแบบ แน่นบับ ตัวนี้เป็น Pastel Het Clown นะครับตัวเมีย เท่าไหร่แล้ววะ โอ้2 โล 1เยี่ยมยอด very good แต่อันนี้ก็ยังไม่ถึงอ้วนนะสำหรับเฟนยังโอเคนะคือเริ่มละก็นานๆจะเบิ้ลทีพอดีอาทิตย์แล้ว มันมีตัวเข้าคาบเยอะก็เลยเบิ้ลให้มันไป มาให้ดูงูอ้วนดีกว่า นี่อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่างูอ้วน อ้วนไหมอ่ะก็อ้วนนะเนี่ยสังเกตว่าอันเนี้ยสั้นกว่าตัว2ตัวเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นเบลปี20นะแต่ว่าให้ดูตรงช่วงโคนหางเขาว่าแบบเห็นปะ มันจะมีความแบบตันๆตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้คืออ้วนแล้วผมว่าอ้วนแล้วแต่ยังไม่ได้อ้วนแบบเลวร้าย
ตรงนี้ไม่ใช่ขี้นะ
ใช่อันนี้คือแบบไขมันเราเดี๋ยวดูตัวเขาดิดูตัวความแน่นเนี่ย
เนี่ยมันเป็นแบบ
ใช่มันจะแบบเป็นรอยพับแล้วอันนี้คืออาจจะอ้วนไปหน่อย นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามลด นิดนึง หนักเท่าไหร่2 โล 5บ้าไปแล้ว <laughs> ยอดฉันให้คิดหารไปล่าสุดวันไหนเนี่ย จำได้ก็ให้ไปนานแล้วนะหลาย อาทิตย์แล้วนะย่อยแล้วล่ะนี่คือน้ำหนัก TG ใช่ไหม สุดยอดไปเลยนี่นะครับอย่างเงี้ยไม่ควรอันนี้พูดตรงว่าคือตัวเนี้ยเพิ่งได้มา พูดตรงเพิ่งได้มาแล้วน้ำหนักมันอะมาไซส์นี้อยู่แล้ว2 โล 2 โล 2 2 โล 1อยู่แล้วมันอ้วนมาอยู่แล้วใช่เขาตอนแรกเขาให้อาทิตย์ละ200 กรัมซึ่งมันเยอะไปนะครับมันเยอะไปสำหรับงูปี20นะถ้าถามเฟนนะเฟนก็เลยมาปรับเหลืออาทิตย์ละ100แต่ว่าอันเนี้ยที่มันบึ๊บขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าพีที่แล้วอ่ะมันหนูเฟนสั่งมาแล้วมันใหญ่แล้วมันมีแค่ไม่กี่ตัวที่เบิ้ลได้แต่ทิ้งก็เสียดายก็เลยเบิ้ลไป นะครับเพราะว่างูอ้วนทำไมถึงไม่ดี งูอ้วนบางตัวอาจจะให้ไข่ไม่สวยนะครับหรืออาจจะไม่ได้ท้องนะมีโอกาสนะครับถ้าอ้วนเกินไป สุขภาพอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมา ทำให้เขาคลีนอีกสักหน่อย นี่ให้กินนี่คือ3 โลได้เลยเนี่ย ดูแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็โอเคแล้ววิธีการเข้าผสมล่ะทำยังไงใช่ไหมแต่ละคนจะมีคำถามว่าเราทำตัวผู้พร้อมแล้วตัวเมียพร้อมแล้ว ดูอากาศนะครับอากาศก็เอาใช้คำว่าเย็นแล้วกันคือแต่ละบ้านเย็นไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าเราอยู่พื้นที่คนละพื้นที่กันนะครับดูว่าบ้านตัวเองเย็นหรือไม่ก็มันพฤศจิกาครับหน้าหนาวเริ่มเข้าหน้าหนาวก็เริ่มใส่เข้าผสมได้วิธีการหรือว่าเทคนิคของแต่ละฟาร์มแต่ละร้านแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเลยนะเฟนเป็นแค่ของเฟนนะครับอาจจะเหมือนใครหรือไม่เหมือนใครบางบ้านใช้ไม่ได้ผลบางบ้านใช้ได้ผลก็แล้วแต่นะครับของเฟนวิธีการของเฟนคืออะไรก็ของเฟนก็คือเอาตัวผู้ใส่กล่องตัวเมียนะนี่ก็เป็น basic อยู่แล้ว สมมติว่าเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูเลยวันนี้เลยนะครับใส่ให้ดูเลยแต่ขอคิดก่อนว่าจะอะไรใส่อะไร <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวขอคิดแป๊บหนึ่ง นี่ โอเค ก็อันนี้นะครับเป็น Black Pastel Candino ตัวผู้นะครับ เราจะเอามาเข้าผสมกับ เข้าผสมกับ Normal Het Albino ตัวเมียนี่อันนี้คือ Normal Het Albino เข้ากับ Black Pastel Candino นะครับเพื่อหวังลูกเป็น Black Pastel Candino หรือ Black Pastel Het Albino slash Candy นะครับวิธีการคืออะไร ใส่เข้าไปเลย นี่ใส่เข้าไปเลยเอาตัวผู้ใส่ไปในกล่องตัวเมียนะครับใส่เข้าไปเลยไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องไปจับอะไรทั้งนั้นนะโยนเข้าไปเลย นะครับไม่ได้โยนนะก็คือวางเข้าไปนั่นแหละ <laughs> แต่บางคนโยนจริง แล้วก็ปิด ปาก ล็อก ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ3 วัน ภายใน3 วันนี้ถ้าจะแอบดู ไม่ใช่แบบว่ามาเฮ้ยเป็นไงบ้างลูกไม่ใช่นะมันรุนแรงเกินไป นะมันจะตกใจอาจจะแค่แบบ ฮึบแง้มนิดเดียวพอแล้วส่องนะครับว่าเขาเกี่ยวกันอยู่หรือเปล่าเพราะบางทีถ้าเราเปิดมันแรงๆหรือเปิดมาเยอะๆเนี่ย เราบางทีเขาเกี่ยวอยู่เขาตกใจเขาดึงออกเนี่ยบางทีตัวผู้จุมันเจ็บได้นะครับจุขาดไม่ใช่เราเล่นแต่มันเจ็บจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหลุดผสมได้นะครับเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราดึงออกมาแง้มนิดเดียวว่าเกี่ยวไหมนะครับภายใน3 วันนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใส่วันนี้แล้วสมมติตอนนี้กลางวันใช่ไหมครับเย็นมันเปิดดูเฮ้ยเกี่ยวแล้วว่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้ามันเปิดดูปล่อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยสามารถเอาตัวผู้ออกได้นะครับเพราะว่าถือว่าเขาผสมไปแล้วหรือจะใส่ไว้เหมือนเดิมก็ได้เช่นกันแล้วแต่ของเฟนก็คือแล้วแต่อารมณ์พูดตรงๆคือถ้าเรามีแผนที่จะตัวผู้ตัวนี้ไปจิ้มตัวอื่นด้วย ก็จะเอาเขาออกมานะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้มีแผนอะไรมากก็ใส่เถอะ3 วันแล้วภายใน3 วันเอาออกถ้า3 วันไม่เกี่ยวต้องเอาออกไหมเอาออกเพื่อให้เขามาพักบางทีอาจจะยังไม่ถูกอารมณ์ของเขาหรือว่าอากาศยังไม่เย็นพออะไรก็แล้วแต่นะครับเอาออกมาพักแล้วก็เว้นไปอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม3 วันใส่ใหม่จะเฟนจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหมดฤดูผสมหรือจนกว่าตัวเมียเขาจะไม่ยอมให้ผสมแล้วหรือแสดงอาการท้องขึ้นมานะครับส่วนว่าอาการท้องเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะครับเคยทำไว้อยู่ว่า มองท้อง มโนการท้องดูยังไงนะครับย้อนกลับไปดูได้นะฮะ แล้วก็ มี trick ไหมถ้าตัวผู้กับตัวเมียไม่ยอมเกี่ยวกัน จริงๆอ่ะเฟรนจะแนะนำให้มีผู้สำรองหน่อยบางทีตัวเมียเขาก็เลือกนิดนึงเหมือนผู้หญิงแหละเขาต้องเลือกผู้ชายนิดนึงเหมือนกันหรือตัวผู้ต้องเลือกผู้หญิงมานิดนึงเหมือนกันแต่ trick มีก็ข้อแรกสำหรับคนที่รักความสะอาดล้างกล่องงูทุกอาทิตย์ครับ นิดนึงล้าง คุณต้องทนความสกปรกไปก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องทำให้กล่องมันไม่ใช่เน่านะคือก็เก็บนะครับแต่ว่าไม่ต้องล้างแบบสบู่ตลอดเวลาเพราะว่าเฟยรู้สึกว่าถ้าเราคงกลิ่นมันไว้อะแบบไม่ใช่เหม็นมากอะคือคงกลิ่นอะมีกลิ่นฉี่นิดหน่อยอะไรของเขาไว้อะตัวผู้มันจะรู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมมากกว่ากับอีก trick นึงก็คือ วิธีการปักสเปิร์ม เช่น การปักสเปิร์มคืออะไรการปักสเปิร์มคือการที่เราอะเหมือนเช็คเพศตัวผู้อย่างเงี้ยครับ นะบีบปุ๊บไม่ออกเพราะมันเก่ง เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีสเปิร์มตัวผู้อยู่เห็นไหมตรงเนี้ยนิดนึงเห็นไหมนี่คือเป็นไม่ได้บีบเยอะเนาะ เนี่ยตัวผู้อันนี้คือสเปิร์มของเขานะครับเนี่ยสเปิร์มตัวผู้นะนี่เห็นไหมเห็นเนาะอันเนี้ยเอาไปป้ายในกล่องตัวเมีย เหมือนได้กลิ่น มีอารมณ์ร่วมอโรมาเข้าไปนะครับแต่อันนี้พูดตรงว่าเอาตรงเฟนไม่เคยใช้นะเพราะว่าปกติก็คือใส่ทั้งฤดูแต่ว่าอันเนี้ยไปฟังคนอื่นมานะครับแล้วมีคนรีวิวว่าใช้ได้ผลจริงนะ
ไม่ใช่
ก็คือเอามาแชร์ให้ฟังเอาไปลองกันดูได้ เพราะว่าเห็นลูกค้าเฟนมารีวิวแล้วว่าเฮ้ยลองแล้ว ใช้ได้ผลแต่ของเฟนความรู้สึกเฟนอ่ะคือแค่ว่า อันนี้ก็พอ ก็ล้างมือกันเช็ดมือกัน แค่ว่าไม่ต้องล้างกล่องตัวเมียบ่อยๆก็พอเพราะปีที่แล้วก็มีเหมือนกันคนทักมาหาเฟนเฮ้ยเฟนตัวผู้ไม่ยอมเกี่ยวทำไงดีก็ถามว่าพี่ล้างกล่องบ่อยใช่พี่ล้างทุกอาทิตย์เลยลองไม่ล้างดูพอไม่ล้างปั๊บเอ้ยโอเคมันเกี่ยวนะใช่ แต่ถ้ามันเลอะจริงๆก็ล้างได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลอะจริงล้างได้ ก็ประมาณนี้ก็คือใส่3วันเอาออกใส่3วันเอาออกใส่3วันเอาออก ก็ตัวผู้1ตัวผสมตัวเมียได้หลายตัวนะครับไม่ใช่ว่าต้องคู่เขาเท่านั้นนะบางทีก็สลับได้ตัวเมีย1ตัวก็ผสมตัวผู้ได้หลายตัวเช่นกันแต่ว่าควรจดนะครับว่าเราใส่ตัวอะไรไปบ้างเราควรมีกระดาษไว้สักอันหนึ่งหรือว่าทำเป็นในเว็บก็ได้ Excel ได้หมดนะครับจดว่าคู่นี้เราใส่วันนี้วันนี้วันนี้เพราะว่าถ้าคุณไม่จดแล้วใส่หลายพ่อถึงเวลาออกมาตาแตกว่ากูใส่พ่ออะไรไปบ้างนะครับบอกเลยว่างงมากๆขนาดจดยังงงเลย แล้ววิธีการจดมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งทำให้เรารู้ว่างูมันติดผสมตอนไหนนะครับ ถูกต้องประมาณนี้มีอะไรอีก ต่ออ๋อแล้วก็มีอะไรพูดมา
แกนแชมเปี้ยนใส่ตัวไหนครับ
งานแชมเปี้ยนการแชมเปี้ยนยังไม่รู้
ข้อแกนแชมเปี้ยนอะปีนี้มีคนถามเยอะมากเลยนะ
ยังไม่รู้ อ๋อพ่อแกนแชมเปี้ยนกะว่าจะใส่กับ คือด้วยความว่าตอนแรกกะว่าจะใส่กับพวก ตีลายให้มันสวยๆไปเลยนะพวกซินนามอนหรืออะไรก็ตามแต่คิดอีกทีก็คือตอนนี้กำลังลังเลอยู่2แผ่นแผ่นแรกคือทำซูเปอร์เจไดที่มาจากสายพ่อแกนแชมเปี้ยนแต่อีกแผ่นหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวจะใส่แม่เพาะใส่แม่ไอวอรี่ ใส่แม่ ivory ทำไมถึงใส่แม่ ivory เพราะว่า GSI YB สวย และ ivory การันตีให้ว่าติด YB ทุกตัวแน่นอนแล้วมันจะทำให้ลายคิดว่าน่าจะสวยขึ้นหรืออาจจะใส่แม่ที่ไม่พร้อมเนี่ย เพราะว่ามันมี YB และมีหางเป็น linger ก็เลยคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันเพราะเฟนอยากให้ YB มันไปอยู่ใน JI คิดว่าลายมันน่าจะสวยขึ้นหรืออย่างน้อยคือ JI ตัวพ่อตัวเนี้ยมันจ่ายลูกที่ลายมันแบบเป็นหยักๆหยักเหมือนตัวการแชมเปี้ยนอยู่แล้วนะคิดว่าการใส่ YB มันน่าจะสวยขึ้นคิดว่าน่าจะสวยขึ้น ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ แล้วก็ สำหรับการฟักไข่นะครับก็ปกติเฟนจะใช้เป็นกล่องโฟมแล้วก็เคยทำคลิปไปให้แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เฟนจะใช้เป็นตู้ฟักไข่เดี๋ยวจะพาไปดูตู้ฟักไข่ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงก็คือลงทุนซื้อมาเลยแต่สำหรับใครที่ทำไม่เยอะหรือพื้นที่ไม่มีหรือว่างบน้อยๆถ้ากล่องโฟมได้ไม่มีปัญหานะการันตีเพราะว่าเฟนทำมา2ปีแล้วแต่คือพอดีปีนี้เฟนอยากทำมันเยอะพอแม่พันธุ์เฟนปีนี้มันประมาณเกือบ30แม่นะครับแล้วกล่องโฟมมันวางเต็มบ้านไม่พอเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำตู้ไปเลยดีกว่าทีเดียวจบลงทุนทีเดียวเพราะว่าปีต่อๆไปเราก็เพิ่มแม่พันธุ์ไปทุกปีอยู่ดีนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับผมนี่แหละนี่คือตู้ฟักไข่ที่เฟนซื้อมานะครับเป็นตู้ของเซนแดนนะครับตู้นี้ข้อดียังไงตู้นี้จะคุมอุณหภูมิได้นะครับก็คือเราสามารถปรับได้หมดเลยว่าอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่แต่ว่าดีถอดปลั๊กไปแล้วเพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้อีกนานกว่าไข่จะฟักนะครับก็ตั้งมาที่สมมติแบบอุณหภูมิที่เหมาะสมคือประมาณ30ถูกไหมเราก็ตั้งมันนิ่งไว้ที่30เลยเขาก็จะคงอุณหภูมิไว้ไม่สวิงเลยนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเนี่ยมันจุได้เยอะเนี่ยประมาณ 20-30 แม่ได้แน่ๆนะมันจะง่ายกว่านะครับตู้นี้ราคาซื้อมา 36,000นะครับก็เจ็บๆจุกๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะว่าตู้นี้เป็นมาตู้มาตรฐานที่ฟาร์มมันดังๆใช้กันเยอะมากในประเทศไทยนะครับก็แต่ว่าตรงๆก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันเพราะตอนแรกกังวลมากเพราะว่าแต่ว่า แนะนำนี้กันดีกว่า คนที่จะใช้ตู้เหมือนเฟรนนะครับ แนะนำหาตู้ที่มีมาตรฐานนะเพราะว่าถ้าเราไปทำตู้เองหรือเอาตู้ที่แบบไม่ได้ทำระบบมาแล้วมาทำเองเนี่ยเฟรนกลัวว่าบางทีมันลัดวงจรอย่างเงี้ยไข่เสียมามันไม่คุ้มนะครับงั้นก็ศึกษาหาข้อมูลสักนิดนึงแล้วก็ลงทุนเพิ่มสักหน่อยจะดีกว่านะครับเพราะว่าไข่งูเราก็มูลค่าเยอะกว่าตู้อยู่แล้วล่ะคอกหนึ่งก็เกินแล้วใช่ไหม ก็ตู้นี้ก็อย่างนี้นี่ ตู้นี้สามารถทำอุณหภูมิได้สูงสุด 40 องศาต่ำสุดน่าจะ0มั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ ก็เป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวดีไม่ดีจะมารีวิวให้ดูตอน ช่วงไข่ทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับการผสมแล้วสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้เลยถ้าเฟนตอบได้เฟนจะมาตอบถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ถ้าลืมตอบก็เมนต์ต่อไปเพราะว่า จะได้เตือนเฟนด้วย <laughs> โอเคขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบาย